สวัสดีค่ะ นี่คือการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธ ดิฉันสุรีพรสิริมหาสาคร อาจารย์ใหญ่โรงเรียนสอนภาษาพระพรค่ะ ดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกคนเคยไปเที่ยวทะเล เราจะเห็นชายฝั่งทะเลเต็มไปด้วยเม็ดทรายเล็กๆ เราจะสนุกกับการก่อกองทรายเป็นรูปทรงต่างๆ หรือใช้ไม้วาดรูปบนพื้นทราย บางคนชอบเดินเท้าเปล่าไปตามชายหาด เพราะรู้สึกว่าได้สัมผัสพื้นทรายที่ละเอียด และที่สำคัญคือจะมีรอยเท้าของเราปรากฏอยู่บนพื้นทรายด้วย มีบทเพลงหนึ่งชื่อรอยเท้าบนผืนทราย มีเนื้อเพลงว่า คืนหนึ่งฉันเดิน เดินไปบนพื้นทราย มีรอยเท้าเรียงรายที่ผ่าน คู่หนึ่งเป็นของฉัน อีกคู่เป็นของพระองค์ เราพากันเดินมุ่งตรงไปไม่เคยหวั่นความยากลำบาก แต่ใจฉันนั้นไม่หวั่น เพราะมีองค์พระเยซูผู้ร่วมทาง ให้กำลังใจยามล้มลง อดทนพยายามต่อสู้ และขอเดินมุ่งไปอย่างไม่เกรงกลัว แต่เมื่อมองกลับไป ฉันเห็นมีรอยเท้าเพียงลำพัง โดดเดี่ยวอ้างว้างไร้จุดหมาย ฉันจึงร้องถามพระองค์ ยายปล่อยให้ฉันเดียวดาย ยามที่มีทุกข์มากมายในชีวัน ฉันได้ยินเสียงพระองค์ทรงตอบ ตอบกับฉันในใจว่า เราไม่เคยทิ้งเจ้าไปห่างไกล คราวใดที่เจ้าทุกข์ทน สับสนในความทุกข์ใจ คราวนั้นเราอุ้มเจ้าอยู่ในอ้อมอกเรา รอยเท้าคู่นั้นเป็นของเราเอง จากบทเพลงนี้เราได้รับข้อคิดอะไรคะ หลายครั้งชีวิตเราดูเหมือนอยู่คนเดียว โดยเฉพาะเวลามีปัญหา มีความทุกข์ ทำให้เราเกิดความกลัว ความกลัวทำให้เราหมดกำลังใจ และรู้สึกหดหู่สิ้นหวัง มีคนเคยพูดว่า เมื่อดูเหมือนว่าพระเจ้าอยู่ไกลจากเรา ใครจะต้องเป็นฝ่ายเข้าหา เมื่อเกิดปัญหาเรามักคิดว่าพระเจ้าทอดทิ้งเรา แต่ความจริงก็คือ พระองค์ไม่ได้ไปไหน พระองค์ไม่ได้อยู่ห่างไกลจากเรา พระองค์พร้อมอยู่เคียงข้าง และช่วยเหลือเราในทุกสถานการณ์ ในอิสยาห์บทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อ สิบ กล่าวว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะเสริมกำลังเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันชอบธรรมของเรา ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระองค์ ขอให้เรามั่นใจในพระสัญญานี้ เพื่อเราจะมีชัยชนะเหนือความกลัว มีสันติสุข และมีความชื่นชมยินดี แม้จะต้องเผชิญกับพายุร้ายต่างๆในชีวิต กุญแจการเอาชนะความกลัวคือการไว้วางใจในพระเจ้า ไม่ต้องกลัวสิ่งใดๆที่จะเข้ามาในชีวิตเราอีกต่อไป แล้วกลับมาพบกันใหม่กับการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ